สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ค้นหาตามหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แฟนๆแห่ยินดีจ๊ะจิตตาภาตั้งลูกตั้งท้องลูกชายฝาแฝดจากข่าววันนี้นะครับ หลังจากที่จ๊ะจิตตาภาคุณแม่คนสวยที่กำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่นั้นได้พบโพสต์รูปอัลตราซาวด์ของน้องลูกลูกน้อยในท้อง พร้อมกับเขียนว่า Baby a Baby Baby A Baby B และแคปชั่น See you get to just อืมล่าสุดเพื่อนรักของจ๊ะจิตตาภาอย่างอายกมลเนตรก็ได้มาเฉลยเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าสาวจ๊ะนั้นตั้งท้องลูกแฝดหรือไม่ โดยสาวอายได้เขียนข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าเกือบสิบปีแล้ว เกือบสิบปีที่แล้ว เราลุ้นตั้งแต่อยากเจอหน้าแฟนเจ๊ว่าแฟนเจ๊จะเป็นใคร หน้าตาจะเป็นแบบไหน ยังจำสายตากากับกิริยาของพี่เอิญบนโต๊ะอาหารมื้อแรกที่กินข้าวด้วยกันได้อยู่เลย มาจนถึงวันนี้เราลุ้นว่าเจ้าเด็กสองคนนี้หน้าตาจะเหมือนพ่อเอิญหรือแม่จ๊ะมากกว่า รอเจอเจ้าเด็กๆครับจากแคปชั่นในอินสตาแกรมหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ